ผมก็ยืนยันนะครับว่าลุงป้อมนะฮะท่านพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคใช้เวลานอกราชการท่านก็ออกมาพูดแต่คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็กันแหนโอ้นี่เอาเปรียบฝ่ายตรงข้าม นะใช้ตำแหน่งทางการเมือง นะสั่งคนนั้นคนนี้ให้มาฟังการปราศัย มันเป็นปกตินะครับการที่มีตำแหน่งทางการเมืองในระดับท้องถิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตเนี่ยอบตเนี่ยเมื่อเขาชื่นชอบนะฮะพรรคพลังประชารัฐและชื่นชอบนะฮะผู้สมัครเขาก็มีสิทธิ์ในเวลานอกราชการที่เขาจะไปฟังการปราศัย เขามีความเป็นกลางทางความคิดอยู่แล้วเขาไปฟังเขาไม่ได้ออกมาพูดว่าจะช่วยพรรคโน้นพรรคนี้ช่วยคนนั้นผู้นี้เขาทำได้ ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เป็น FC แฟนคลับที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ ในกรณีที่มีการใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็ออกมาพูดมาแทะ มากระแดะกระแหนกันในทางการเมืองก็เป็นปกติครับ วันนี้พี่น้องประชาชนที่รักครับคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหรือแม้กระทั่งพรรคคู่แข่ง ก็ออกมาพูดบอกว่าทางลุงป้อมนะครับ คือใช้เวลาราชการเนี่ยไปหาเสียง คือพูดลำบากนะครับลุงป้อมเนี่ยท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่ก็เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ สวมหมวกสองใบครับใบหนึ่งนี่คือเป็นหัวหน้าพรรค พรรคเป็นนิติบุคคลซึ่งกำกับดูแลโดยคณะกรรมการบริหารพรรค และก็ต้องดำเนินกิจกรรมกิจการภายใต้พระราชบัญญัติประกอบว่าด้วยพรรคการเมือง การไปชี้แจงไปแถลงนโยบายหรือไปปราศัยหาเสียงมันเป็นปกติแต่อีกใบหนึ่งคือเป็นรองนายกรัฐมนตรี ก็แน่นอนครับก็ถือว่าเป็นข้าราชการการเมือง ในการใช้รายการไป หาเสียงนั้นท่านก็ดูอยู่แล้ว เรื่องนี้ก็มีการหารือมีการ ทำหนังสือสอบถามไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ว่าต้องทำอย่างไรใช้เวลาไหน แน่นอนครับมันก็เป็นปกติพี่น้องครับก็ฝากว่าการที่เราเป็นนักการเมืองแม้ว่าจะมีความเห็นต่างอยู่คนละพรรคคนละฝ่าย ผมว่าเรื่องการที่ออกมาพูดถึงการใช้ราชการไปหาเสียงเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กๆนะครับจริงๆเนี่ยทาง ผู้ที่มีตำแหน่งทางการเมืองดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเขาดูอยู่แล้วนะครับนะฮะ คือมันก็มีปกติส่วนที่คนไม่มีตำแหน่งมันก็ปราศัยได้ วันนี้มันก็เป็นขวัญกำลังใจ ให้กับทางผู้สมัครไม่ว่าสสในชุมพรและก็สงขลาที่มีการ ประกาศรับสมัคร ในตำแหน่งที่ว่างนะแทนตำแหน่งที่ว่างวันที่16นะฮะ มกราคม 2565 นี้ก็มีการเลือกตั้ง แน่นอนครับ คือการที่หัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคและก็คนที่มีตำแหน่งทางการเมืองแม้ว่าอยู่นอกราชการก็เป็นปกติธรรมดาที่ต้องไปช่วยหาเสียง เพื่ออะไรครับให้เป็นขวัญกำลังใจและก็นำแนวนโยบายของพรรคไปนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งนั้นๆไม่ว่าที่สงขลาหรือชุมพร ก็อยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าอย่าไปคิดอะไรที่มันเกินเลยหรือว่า บอกความไม่เป็นกลางทางการเมืองเลยครับ คือเรื่องนี้ผมเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่าทางหัวหน้าพรรคซึ่งผมก็เป็นสมาชิกพรรค พลังประชารัฐหลายคนก็บอกว่าพรรคพลังประชารัฐแพ้แน่นอนไม่ชนะหรอกนะฮะ คือจะแพ้หรือชนะนั้นทางพรรคเนี่ยมีหน้าที่ส่งผู้สมัคร และก็นำนโยบายที่จะทำให้กับพี่น้องประชาชนในระดับเขตและระดับประเทศไปนำเสนอ ถ้าพี่น้องประชาชนเห็นว่านะครับพรรคพลังประชารัฐและก็ผู้สมัครเป็นบุคคลที่เหมาะสมที่จะเป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรในเขตที่มีการเลือกตั้งก็เลือกครับ เลือกแต่เราก็ยังใช้รูปแบบของอะไรครับการเลือกตั้งแบบเดิมยังไม่เป็นบัตร2ใบนะครับคือใบเดียวนะตอนนี้ก็คือการเลือกพรรคมันไม่มีผล เพราะว่าเป็นกรณีที่เลือกเฉพาะตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบเขตเลือกตั้ง แน่นอนครับ ในวันเลือกตั้งที่เกิดขึ้นมันก็มีการร้องเรียนกล่าวหาว่าโน่นนั่นนี่เสตอเต่าไปวุ่นวายเอาทหารไปข่มขู่ผู้สมัครหรือข่มขู่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งให้จูงใจหรือบังคับขู่เข็ญให้ลงคะแนนพรรคโน้นพรรคนี่ คือมันก็เป็นเทคนิคเป็นวิธีการและเป็นวิชามารนะครับในการที่ออกมาพูดเพื่อดิสเครดิตนะตอนนี้ก็ทำใจครับพรรคพลังประชารัฐก็ถือว่าเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แน่นอนครับหลายคนบอกว่าพรรคพลังประชารัฐทำไมต้องส่งผู้สมัครแข่งกับพรรคประชาธิปัตย์ คือมันเป็นสิทธิทางการเมืองเมื่อตำแหน่งว่างลงนะครับแม้ว่าจะเป็นพรรครัฐบาล ก็เพื่อให้เป็นการรักษาฐานและก็ขวัญกำลังใจพี่น้องประชาชนที่เขาอยากเลือกตั้ง เขาเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเขาชอบผู้สมัครที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้รับการเลือกตั้ง นะฮะอย่างชุมพรนะครับ คือถ้าหากไม่ส่งมันก็เป็นกรณีที่ทำให้ประชาชนที่เขามีความชื่นชอบในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะไม่เข้าใจและเสียใจ พี่น้องครับจะได้หรือไม่ได้นั้นมันขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจ ทุกพรรคผมว่าดีหมดแล้วครับเพียงแต่ว่าต้องนำเสนอนโยบายให้กับประชาชน ที่เป็นผู้มีอำนาจอธิปไตย นะครับในการที่จะเข้าคูหาเลือกผู้สมัครไม่ว่าพรรคโน้นพรรคนี้แต่ผมก็ยืนยันนะครับว่าลุงป้อมนะฮะท่านพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคใช้เวลานอกราชการท่านก็ออกมาพูดแต่คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็กันแหนโอ้นี่เอาเปรียบฝ่ายตรงข้าม นะใช้ตำแหน่งทางการเมือง นะสั่งคนนั้นคนนี้ให้มาฟังการปราศัย มันเป็นปกตินะครับการที่มีตำแหน่งทางการเมืองในระดับท้องถิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตเนี่ยอบตเนี่ยเมื่อเขาชื่นชอบนะฮะพรรคพลังประชารัฐและชื่นชอบนะฮะผู้สมัครเขาก็มีสิทธิ์ในเวลานอกราชการที่เขาจะไปฟังการปราศัย เขามีความเป็นกลางทางความคิดอยู่แล้วเขาไปฟัง เขาไม่ได้ออกมาพูดว่าจะช่วยพรรคโน้นพรรคนี้ช่วยคนนั้นผู้นี้เขาทำได้ ข้าราชการเนี่ยพี่น้องประชาชนครับหลายคนบอกว่าเป็นสมาชิกพรรคไม่ได้มันมีกฎหมายห้ามนะครับเพียงแต่บอกว่าแต่ต้องเป็นกลางทางการเมือง เป็นกลางคือเราชื่นชอบเราไปสมัครเป็นสมาชิกพรรค พลังประชารัฐเราก็ทำได้ นะครับก็ชื่นชอบภรรยาผมยังสมัครเลยครับ เขาชอบลุงตู่เขาชื่นชอบพลเอกประยุทธ์ถึงแม้พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแต่เป็น นายกที่พรรคพลังประชารัฐเสนอ เขาก็ไปสมัคร และลูกชายก็สมัครนะคุณสมบัติก็ครบเขาให้ส่งไปที่ พรรคเพื่อตรวจสอบว่ารับรองว่าจะให้เป็นสมาชิกพรรคไหมพรรคเห็นแล้วว่าเขามีความมุ่งมั่นและยอมจ่ายเงินบำรุงพรรคนะครับเขาก็รับเป็นสมาชิกพรรค นะครับทำได้ครับเป็นนายกอบตเนี่ยสมัครเป็นนายกเป็นนายกได้รับการเลือกตั้งแล้วสมัครเป็นสมาชิกพรรคได้ไม่ได้เขาไม่ได้ห้ามนี่ครับ นะฮะ ว่าด้วยพรรคการเมืองผู้ที่จะเป็นสมาชิกพรรคเขาก็มีข้อกำหนดอยู่แล้วเห็นไหมครับอันนี้คือความเป็นกลางเนี่ยเราเป็นข้าราชการเนี่ยเราต้องไม่เอาความเป็นกลางเอาตัวของเราเนี่ย ไปอะไรครับไปจูงใจหรือไปพูดโน้มน้าวนะให้มาเลือกคนนั้นคนนี้ แต่ถ้าหากว่าเราไปพูดเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยบอกว่าไม่เป็นการทางการเมืองส่วนมากข้าราชการก็จะไม่กล้าสมัครสมาชิกพรรคแต่ผมบอกเลยว่าไม่มีข้อห้ามหรอกครับเหมือนกันครับวันนี้นะฮะการที่ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ หมวกใบที่1นะครับหมวกใบที่2เนี่ยก็เป็นรองนายกรัฐมนตรี นะส่วนที่มีกำหนดการจะไปตรวจราชการหรือไปราชการที่มีกำหนดไว้เรื่องของน้ำเรื่องของความสงบเรียบร้อยทางภาคใต้มันก็มีกำหนดการ ถ้าไม่มีกำหนดการท่านก็ใช้เวลาท่านไปทำราชการได้นอกราชการนะหลังจาก 5 โมงเย็นท่านก็ไปพบปะพูดคุยจัดปราศัยได้ เดินพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนเพราะอะไรครับท่านเป็นหัวหน้าพรรค วันนี้ถ้าหากผมลงสมัครรับเลือกตั้งถ้าหัวหน้าพรรคไม่มาให้กำลังใจมันก็รู้สึกไม่ดี ทั้งสองเขตแหละครับ ทั้งที่สงขลาและก็ชุมพรท่านไปเนี่ยบอกเลยว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ย ชื่นใจนะครับ มีหัวหน้าพรรคมาพูดมาให้กำลังใจและก็มาแถลงนโยบายและก็แสดงวิสัยทัศน์ในการที่จะขับเคลื่อนประเทศและก็การนำพาผู้สมัครเนี่ยนะครับให้ได้รับเลือกตั้ง พี่น้องครับมันเป็นสิทธิ์นะฮะเป็นสิทธิ์แต่ผมเข้าใจนะครับคือการเมืองมันมีหลายฝ่ายฝ่ายที่เห็นด้วยเห็นต่างและฝ่ายที่ไม่เอาไหนเลยอยู่เฉยๆไม่สนใจนะฮะแต่ที่ฝ่ายที่เห็นต่างผมบอกว่าฝ่ายการเมืองมีฝ่ายรัฐบาล และก็มีฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านเนี่ยเขามีหน้าที่ดิสเครดิตฝ่ายรัฐบาล ทุกเรื่อง นะฮะไม่ว่าอะไรนิดหน่อยขึ้นมาแต่ถ้าหากผมเป็นฝ่ายค้านนะครับผมก็แสดงวิสัยทัศน์ว่าเอ๊ะถ้าหากคุณทำอย่างนั้นไม่ถูกต้อง คุณทำอย่างนี้อย่างกรณีหมูแพงรุ่นนั่นนี่นโยบายคุณเนี่ยควรนำเอาแนวความคิด ในการที่คุณจะมาขออาสาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน มาแสดงวิสัยทัศน์วันนี้ผมเนี่ยลงสมัครรับเลือกตั้งแข่งสสพรรคร่วมรัฐบาลแน่นอน ถ้าพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งเลือกผมนะผมจะทำแบบนี้แบบนี้ เห็นไหมฮะตอนนี้ในเขตตั้งผมเนี่ยนะผมลงสมัครรับเลือกตั้งแน่นอน ผมก็ยืนยันที่จะอยู่กับพรรคร่วมรัฐบาล นะครับแต่พรรคที่ อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเขาก็ลงก็มาแสดงวิสัยทัศน์แข่งกัน ว่าเราจะช่วยพี่น้องอย่างไรอย่างผมเปิดศูนย์ประสานงานรับเรื่องร้องทุกข์ รับเรื่องร้องเรียนของพี่น้องประชาชน ใครการชั่วให้การเลวรังแกพี่น้องประชาชนผมก็ออกมาพูด นะฮะผู้ประกอบการหัวเสหัวใสทุจริตคอร์รัปชัน นะร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐผมก็ออกมาพูดเรื่องขุดหน้าดินเอ่ยลักลอบทำโน่นทำนี่ คือประชาชนเขาเนี่ยมีความหวงแหนในทรัพยากรธรรมชาติเขามาพูดสิ่งไหนที่น้องถูกรังแกเราต้องทำครับ เราต้องทำ หน้าที่เป็นสื่อกลางในฐานะเป็นสมาชิกของพรรครับเรื่องร้องเรียนเพื่อส่งไปยังหัวหน้าพรรคคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อพิจารณาช่วยเหลือ พรรคนี้มีเงินกองทุนอุดหนุนอยู่แล้วนะครับในการรับเรื่องร้องทุกข์ผมก็เปิดศูนย์นะครับพี่น้องในจังหวัดศรีสะเกษแม้กระทั่งว่าอยู่นอกเหนือจังหวัดศรีสะเกษเดือดร้อนร้องมาหาผมได้อะไรผมช่วยได้ผมช่วยครับ แม้กระทั่งเรื่องคดีความให้คำแนะนำแต่ละวันนี้ผมบอกเลยว่ามีคนติดต่อมาเมื่อเช้าก็นะฮะหลาย คดี บางเรื่องเราปรึกษาให้คำปรึกษาเขาเนี่ยเขาอุ่นใจหนึ่งเขาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย สองเขาเชื่อว่าเราพูดตรงไปตรงมานะฮะบางคนก็บอกว่าเนี่ยดูทำยังไงจะไปจ้างทนายก็จ้างทนายไปเลยก็เลยบอกไม่มั่นใจอยากฟังจากท่านบุญถาวรนะครับซึ่งเป็นทนายความเก่านะแล้วก็เป็นนักกฎหมาย แล้วก็อยากฟังแล้วก็มีความอบอุ่นใจก็ให้คำอธิบายไปคือไม่ต้องทำใจก็บอกว่าให้คำแนะนำแล้วผมก็บอกว่าฝากหน่อยนะครับ พรรคพลังประชารัฐ ฝาก บอกกล่าวเล่าสิทธิ์ไปยังพี่น้องว่าถ้ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นก็ช่วยสนับสนุนหน่อยเพราะผมเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ เป็นนะครับตัวแทน พรรคการเมืองประจำจังหวัดศรีสะเกษ เห็นไหมฮะก็มีศูนย์ประสานงานเราก็ทำหน้าที่ของเราคือเรามีความ ศรัทธาในอุดมการณ์ของพรรคศรัทธาในนโยบายของพรรคเราก็ทำได้ ส่วนพรรคอื่นก็ทำได้ไม่จำเป็นฮะไม่ว่าบุญถาวรออกหน้าออกตาโหไลฟ์สดบอกว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเปิดศูนย์ประสานงานพรรคอื่นก็ทำได้คุณทำเลยครับให้ประชาชนมีที่พึ่ง ผมรับเรื่องร้องเรียนหมดนะสสเนี่ยในเขตตั้งผมแม้อยู่พรรคร่วมรัฐบาลถ้าทำผิดผมก็ร้องเรียน นะฮะดำเนินคดีเหมือนกันใครก็ตามเหมือนกันถ้าหากชาวบ้านร้องเรียนมาว่าผู้รับเหมาก่อสร้างสร้างถนนในมาตรฐานผมก็ต้องตรวจสอบ ทุกเรื่องครับต้องคุ้มครองน้องประชาชนเพราะเรา มาขออาสารับงานรับใช้พี่น้องประชาชนเหมือนกันครับวันนี้ คือวิงวอนฝากไปยังพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองหรือบุคคลที่มีความเห็นต่างกับพรรคพลังประชารัฐออกมากันแหนเสียดสีนะท่านลุงป้อมนะฮะท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐโน่นนั่นนี่ผมบอกเลยว่าคือเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีฝ่ายกฎหมายมีคนกำกับดูแลอยู่แล้ว นะเราก็ปรึกษาหารือทางคณะกรรมการการเลือกตั้งอยู่แล้วว่าช่วงเวลาไหนไปหาเสียงได้และช่วงไหนไปไม่ได้เพื่อไม่ให้เกิดอะไรครับ กรณีถูกร้องเรียนหรือบอกว่าเอาเปรียบเป็นคู่กรณี นี่เรามีมาตรการมีมาตรฐานในการทำหน้าที่ของหัวหน้าพรรคอยู่แล้ว พี่น้องก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับพรรคพลังประชารัฐก็มีสสอยู่ทั่วทุกภาคนะครับ สิ่งไหนที่พี่น้องเห็นว่าไม่รับความเป็นธรรมไม่ได้รับความเดือดร้อนก็ไปร้องศูนย์ประสานงานของพรรคได้ แต่ถ้าหากว่าพรรคไม่สะดวกไม่ว่างร้องมาหาผมก็ได้ครับทั่วประเทศครับ77จังหวัดนี่ผมรับเรื่องร้องเรียนหมดส่ง Messenger เข้ามาผมก็ให้คำแนะนำทำโน่นนั่นนี่นะฮะคืออย่างน้อยเนี่ยเราเนี่ยนะฮะมีตำแหน่งทางการเมืองรับเงินเดือนจากทาง รัฐบาลกินภาษีน้องประชาชนเราก็ให้คำแนะนำชาวบ้านอย่างตรงไปตรงมานะอยู่สตูลอยู่สมุยยังโทรมาเลยครับ ทำยังไงครับผมบอกว่านี่กรณีเรื่องที่เกิดขึ้นคุณต้องเอา ญาติพี่น้องคุณมาฟัง เวลาผมอธิบายเนี่ยมันจะได้เข้าใจเดียวไม่ต้องมาถามหลายครั้งนะครับเพราะว่าผมก็มีงานส่วนอื่นเขาก็เอาเครื่องโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาอัดเสียงไว้ เรื่องราวที่เกิดขึ้น1 2 3 4 5ผมก็ให้คำแนะนำ นะโดยไม่ต้องมาจ้างผมหรอกครับคือให้คำปรึกษาฟรีนี่ถือว่าเป็น กุศลผลบุญและต้องเชื่อผมนะฟังผมแล้วไปถามผู้พิพากษาอัยการทนายความก็ได้ว่าผมพูดจริงไหมคือผลผมได้จริงผมจะพูดอะไรสดออกมาทำไมถูกไหมฮะผมไม่ได้รับอันนี้สินจ้างไม่รับค่าจ้างอย่างใดเหมือนกันครับวันนี้ที่พี่น้องประชาชนหลายคนบางกลุ่มเห็นแล้วผมรับไม่ได้ นะฮะแฮชแท็กลุงตู่ใช้ราชการลุงป้อมโทษทีฮะใช้ราชการไปหาเสียงช่วย นะผู้สมัคร รับเลือกตั้งสสสงขลา เขาใช้เวลานอกราชการการกำหนดการจะไปเนี่ยคือถ้าหากจะปราศัยนะฮะช่วง 17:30 น.หรือ 18 นาฬิกาเนี่ย มันจะเดินทางจากกรุงเทพ เวลานั้นเลยครับมันต้องไปล่วงหน้า นะหัวหน้าพรรคผมก็อายุมากแล้วเป็นสวนะครับแต่ท่านมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างชาติบ้านเมืองต่อไปถึงแม้ร่างกายท่านจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่แต่ใจท่านแข็ง ในการที่ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการที่ขับเคลื่อนพรรคในการที่จะให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี นะฮะท่านพูดน้อยนะครับแต่ว่าเขาทำงานคนที่ใจดีมากนะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคนใจดีมากนะครับใจดีกับผม ผมมองว่าท่านเป็นคนดีสำหรับผมและก็ดีสำหรับผม และก็ดีสำหรับพี่น้องหลายคนได้สัมผัสท่านถึงท่านจะเป็นคนพูดแต่ทุกวันนี้ก็พูดมากขึ้นนะครับที่บอกว่าไม่รู้ทุกวันก็รู้แทบทุกเรื่องนะครับบางเรื่องผู้สื่อข่าวก็ชี้นำคำถามนำมันไร้สาระนะครับการเป็นผู้สื่อข่าวจะสัมภาษณ์นะผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลหรือสัมภาษณ์อะไรมันต้องเป็นประเด็น ที่เกิดประโยชน์สาธารณะให้มีการตกผลึกทางความคิดไม่ไปชี้นำ แล้วก็ทำให้เกิดความแตกแยกเนี่ยไม่ควรใช้คำถามแบบนี้เหมือนกันครับวันนี้มีการชี้นำสังคม บอกว่าลุงป้อม เอาเวลาราชการ ในฐานะหัวหน้าพรรคและในฐานะ รองนายกรัฐมนตรีที่เป็นข้าราชการฝ่ายการเมืองเอาเวลาราชการไปหาเสียงช่วยผู้สมัครดูสิครับ จริงๆเนี่ยมันไม่ควรออกมาแบบนี้แต่คุณตั้งข้อสังเกตได้แต่คุณต้องมีหลักฐาน นะฮะแต่คุณไม่มีหลักฐานเพียงพอในการรับฟังนั้นมันก็เป็นการใส่ร้ายป้ายสีทำให้คะแนนนิยมของพรรคพลังประชารัฐหรือ ผู้สมัครเนี่ยลดน้อยถอยลงเห็นไหมครับเราเสียหายนะครับ ก็วิงวอนฝากพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาและก็พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรนะครับ ที่ท่านเดินทางไปปราศัยนะก็ท่านก็พยายามที่จะ ไปพบปะพี่น้องประชาชนพยายามอยู่นานที่สุดแต่ด้วยเวลาราชการมันจำกัด แล้วก็ต้องมาทำงานก็ทำให้อาจจะอยู่ได้ไม่นานก็เป็นจังหวะแต่เป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้สมัครก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับถ้าเห็นว่าพรรคพลังประชารัฐและผู้สมัครเป็นบุคคลที่เหมาะสมที่จะเป็นสส ก็ช่วยกรุณาให้ เลือกนะโปรดเลือกมาเป็นสสอันนี้ผมพูดในฐานะสมาชิกพรรค ถึงแม้ผมไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงนะครับคือพูดในภาพรวมผมมีสิทธิสนับสนุน แต่ไม่ได้ไปเชียร์โดยตรงตรงงานไปหาเสียงโดยตรงที่เขตเลือกตั้งแต่มาพูดในประเด็นที่ว่าหัวหน้าพรรคผมเนี่ย ผมเป็นลูกพรรคเป็นสมาชิกพรรคก็มีความห่วงใย ต้องออกมาปกป้องหัวหน้าพรรคผมถ้าผมไม่ปกป้องแล้วใครปกป้องล่ะครับวันนี้สื่อก็บอกลุมเลย แต่ว่าลุงป้อมเอาเวลาราชการไปหาเสียงช่วยผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐไม่ใช่นะครับวันนี้ผมยืนยันเลยว่ามิได้เอาเวลาราชการ ซึ่ง ผิดกฎหมายเนี่ยไปหาเสียงช่วยผู้สมัครแต่เป็นการลงไปในพื้นที่นะฮะและก็ใช้เวลานอกราชการที่จะปราศัยหาเสียงช่วยผู้สมัครอันนี้ก็ชัดเจนแจ้งนะพี่น้องครับพี่น้องครับการอยู่ในสังคมนั้นเราต้องมีหลักคิด ถึงแม้เราจะมีความเห็นต่างทางการเมืองแต่เราไม่ควรเอาความเห็นต่างนี้มาใส่ร้ายป้ายสีโจมตีซึ่งกันและกัน และสิ่งสำคัญที่สุดเราเป็นคนไทยด้วยกันนั้น เราต้องรักสามัคคีกันส่วนความเห็นต่างในอุดมการณ์ทางการเมืองก็ว่ากันไป เมื่อการเลือกตั้งผ่านพ้น เราก็ยังรักกันเหมือนเดิมเป็นคนไทยเหมือนเดิม ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และก็สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องมีไมตรีจิตที่ดีต่อกัน อย่าห้ำหั่นกันด้วย ความคิดที่มีอคติบางคนเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีฝ่ายตรงข้ามออกมาพูดในประเด็นโน่นนั่นนี่แต่ใช้วาจาที่ส่อเสียดเสียดสีรัฐบาล นะฮะและก็ทำให้จิตตกต่ำนะหลายคนมองว่าไปแฮชแท็กไปกดไลค์กดแชร์มันเป็นถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม ผู้ดีเขาไม่ทำกันหรอกครับ เหมือนกันครับวันนี้คนที่มาใส่ร้ายป้ายสีลุงป้อมหัวหน้าพรรคผมนะครับ ก็ไม่อยากดำเนินคดี คือเรามีหลักฐานเรามีกำหนดการที่ชัดเจน ไม่ได้เอาราชการไป ช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัคร อันเป็นการละเมิดต่อกฎหมายการเลือกตั้ง พี่น้องครับเราอยู่ในสังคมนั้นต้องมีหลักคิดขอให้คิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเรามีพื้นฐานของความเป็นคนดีแล้ว ช่วงนี้ก็อากาศยังเย็นนะครับ แล้วก็มีการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิดนะครับ แล้วก็กลายพันธุ์ไม่รู้พันธุ์ไหนบ้างนะบวกกันผสมผสานกันนะมากหลายสายพันธุ์เราต้องป้องกันครับกาดจะตกนะครับ ไปไหนก็สวมแมสแมสเราก็ต้องดูที่ได้มาตรฐาน นะถ้าหากเราใช้พอทิ้งก็ทิ้งก็ซื้อใหม่ นะก็ไม่แพงทุกวันนี้นะครับ คือพยายามรักษาสุขภาพตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยเกิดมาเราเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าสุดแสนประเสริฐนะแต่การมีชีวิตยืนยาวไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนั้นยิ่งประเสริฐกว่า การมีเงินทองมากมายนะครับ วันนี้ผมบุญถาวรก็ออกมาไลฟ์สดปกป้องลุงป้อมหัวหน้าพรรคของผม พี่น้องครับในช่วงปีใหม่ก็อากาศเย็นก็ให้พี่น้องรักษาสุขภาพ เดินทางไปไหนมาไหนก็ระวังนะครับ คืออย่าให้เจ็บป่วย ก็ให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีชัย คิดสิ่งไหนก็ได้สมปรารถนา แล้วก็ฝากพรรคพลังประชารัฐ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในการเลือกตั้งในครั้งนี้และครั้งต่อไป วันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ ในฐานะ ผู้ประสานงานพรรคพลังประชารัฐจังหวัดศรีสะเกษวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้ บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายทา หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายทา หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา